ยิ้มได้อยากแชร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ยิ้มได้อยากแชร์ อยากจะมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆของคนมีรถที่ต้องรู้ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเมื่อต้องการใช้ประกัน แต่กลับไม่ได้รับความคุ้มครองนั้นเป็นเพราะอะไร วันนี้จิ๊บได้นำความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องรู้ก่อนทำประกันภัยรถยนต์มาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลย การไม่มีใบขับขี่ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ และผู้ขับขี่รถยนต์ไม่มีใบขับขี่ ประกันอาจไม่คุ้มครองในบางกรณีทำให้คุณเสียสิทธิ์ หรือโอกาสในการใช้งานประกัน ซึ่งผู้ทำประกันควรศึกษาข้อมูลและรายละเอียดของประกันให้ดีเสียก่อน หรือทำใบขับขี่ และต่ออายุใบขับขี่ให้เรียบร้อย ซึ่งง่ายต่อการทำประกัน หากมีการต่อเติมรถ หรือแต่งรถที่เป็นโครงสร้างของตัวรถเพิ่ม ต้องแจ้งกับทางประกันด้วย เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ส่วนที่ต่อเติมมาภายหลัง จะไม่รับความคุ้มครองในส่วนนี้ เจ้าของรถอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหาย หรือค่าซ่อมแซมในส่วนนี้แทน เมื่อเกิดเหตุภัยก่อการร้าย ประกันจะไม่คุ้มครอง ในจุดนี้หลายคนมักเข้าใจผิดว่า เมื่อทำประกันชั้นหนึ่งแล้วจะคุ้มครองได้ทุกกรณี แต่ความเป็นจริง บริษัทประกันภัยจะไม่คุ้มครองค่าเสียหาย หรือทดแทนความเสียหายใด ๆ จากภัยก่อการร้าย ซึ่งมีรายละเอียดระบุไว้ในเอกสารแนบท้ายกรมธรรม์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสิ่งที่ต้องรู้ก่อนทำประกันภัย สำหรับคนที่สนใจประกันภัย สามารถซื้อประกันภัยรถยนต์ได้ที่ ยิ้มได้ประกันภัย เพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ หรือสอบถามได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ทางยิ้มได้ประกันภัยมีเจ้าหน้าที่ปรึกษาด้านประกันภัย ที่ให้คำแนะนำได้อย่างครบถ้วนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ ยิ้มได้อยากแชร์